ถ้าอยู่ดีๆ วันหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่รัฐ สั่งให้คุณต้องจ่ายเงิน ให้คุณต้องย้ายบ้าน ให้ต้องหยุดกิจการ แล้วคุณไม่มีโอกาสอธิบายอะไรเลย แบบนี้เรียกว่าความยุติธรรมจริงหรือ สวัสดีค่ะทุกคนขา ครูแพรวาวันนี้ พามารู้จักกับกฎหมายสำคัญ ที่ใช้บ่อยมากในงานราชการนะคะ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองค่ะ กฎหมายฉบับนี้มีไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่รัฐออกคำสั่งอย่างเป็นธรรม เพื่อให้ประชาชนได้รับโอกาสที่เท่าเทียมในการปกป้องสิทธิของตัวเองค่ะ สิ่งสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจคือคำสั่งทางปกครองต้องมีเหตุผลนะคะ ต้องอธิบายชัดเจนด้วยค่ะ และต้องเปิดโอกาสให้คู่กรณีโต้แย้งก่อนเสมอ เว้นแต่จะเป็นกรณีเร่งด่วนเท่านั้นจ้า ถ้าคุณได้รับคำสั่งที่ไม่เป็นธรรม คุณมีสิทธิยื่นอุทธรณ์ภายใน สิบห้า วัน และถ้าไม่แจ้งสิทธินี้อย่างชัดเจน คุณยังสามารถขยายเวลาออกไปได้สูงสุด หนึ่ง ปี นอกจากนี้หากคำสั่งนั้นทำให้คุณเสียหาย คุณยังสามารถฟ้องขอค่าเสียหายได้ด้วย โดยเฉพาะถ้าเจ้าหน้าที่ทำผิดขั้นตอน และสุดท้าย ถ้าคุณดื้อไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง เจ้าหน้าที่สามารถบังคับได้เลยนะคะ เช่น ยึดทรัพย์ เรียกค่าปรับ หรือเข้าไปทำแทนคุณ โดยคิดค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ทุกคำสั่งของรัฐต้องมีเหตุผล และคุณมีสิทธิที่จะโต้แย้ง แล้วพบกันในคลิปถัดไป ที่เราจะลงลึกถึงการอุทธรณ์อย่างถูกต้องค่ะ ติดตามครูแพรวาได้ทุกตอนนะคะ รู้กฎหมาย เข้าใจง่าย ไม่ซ้ำใครแน่นอน